สวัสดีเจ้าเมืองลาว ตอนนี้ผมอยู่ที่ลาวใต้นะครับ เมืองจำปาสัก เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ ปราสาทหินวัดพู แขวงจำปาสัก ลาวใต้นะครับ โดย มอเตอร์ไซคันนี้นะครับ เราเช่ามาจากเมือง ปากเซ่ สองร้อยบาทต่อวันนะครับ นี่เป็นทริปแรกเลยนะทริปแรกที่ผม พามอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับ เป็นครั้งแรกด้วย เราจะลองดูกัน อ๋อ รถนี่เขาจะวิ่งคนละเลนกับบ้านเมืองไทยบ้านเรานะครับ ผมต้อง คิดตลอดเวลาว่าต้องขับชิดขวาไว้ก่อนนะครับ ต้องขับชิดขวาตลอดเลยนะนี่เสียวมากเลย ยังมั่วๆอยู่เลยนะนี่ <laughs> ตอนนี้บ่ายสองโมงเลยนะ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เมื่อกี้ถามแม่ค้าข้างทางเขาบอกว่าฝนตกมาสามวันแล้ว สามสี่ห้าวันแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ผมโชคดีมากเลย ฝนไม่ตก ดู เมฆบนยอดดอยนะ โอ้โห สวยอะ อากาศร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะครับวันนี้ ดูดูดูเมฆบนยอดดอย สวยมากเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปปราสาทหินภูกัน เก็บบรรยากาศระหว่างทางสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เราเดินทางจากเมืองปากเซเข้าไปที่ปราสาทหินวัดภูนะครับ ระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณห้าชั่วโมง แต่ว่าผมขับรถช้ามาก เพราะว่าเราจะดูวิวระหว่างทางด้วย น่าจะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงได้ ขับไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับประเทศไทยนะครับ ข้างทาง มีที่นา มีควาย มีควาย มีวัว ดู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  ก็ถือว่า อากาศดีนะ อากาศ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทางเข้าเลยดีกว่า เพราะมันถ่ายยากมากเลย ไม่ถนัด อันตราย เดี๋ยวอันตราย โอเค ดูข้างหน้า ฝนตกหนักเลยเนี่ย เราต้องแวะพักก่อน นี่จุดแวะพักของเรา พระเจ้าไทยสิมุตอะไรก็ไม่รู้ เมืองจำปาสัก น่าจะเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูดีกว่า แวะพักก่อนไปต่อไม่รอดแน่นอนเลย ฝนตกหนักปิดภูเขากันเลยอะ มองไม่เห็นภูเขาเลย อ๋อ นี่ประวัติ อ๋อ ประวัติพระ พระองค์นี้นะครับ วัดสิสุมัง โอ้ผมแปลไม่ออก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เขามีปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็มีขัน บูชานะมีปล่อยนกอ๋อเออปล่อยปลาด้วยนี่หว่า นี่คือพระที่ชาวบ้านเขาบูชากันเลย ติดกับริมโขงเลยนะ บรรยากาศร่มรื่นดี กว้างขวางเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้ก่อนสัก ให้ฝนผ่านไปก่อน หนักมากเลยข้างหน้า ต่อไปเปียกแน่นอน แต่ถามว่าตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยครับริมโขง น้ำไหลเชี่ยวมากเลยเนี่ยที่ริมโขง โอ้โห โอ้โหนี่กัดเซาะมันเยอะเลยนะสูงเลยนะเนี่ยดู สูงประมาณห้าเมตรนะเนี่ย แล้วดูน้ำไหลนะ น้ำไหลเชี่ยวมากเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะน้ำไหลแรงมาก ดูฝนตรงนู้นนะ เต็มเลยมองไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โห เปียกแน่ถ้าคืนลุยต่อ โอเคขอพักตรงนี้ก่อน ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว ผมจะเดินทางต่อแล้วเนี่ยตอนนี้บ่ายสาม จะบ่ายสามครึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวขับรถอีก ไปอีกประมาณสักสิบสิบห้านาทีนะครับก็จะถึงเลยปราสาท วัดหินภูวันนี้ผมต้องไปให้ถึง เพราะเป้าหมายผมคือที่นี่ แต่ว่าฝนยังลงเม็ดอยู่นิดหน่อยนะ อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยเอาเถอะ ไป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 มาแล้วต้องไปให้ถึง โอเคผมมาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เราจ่ายค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งหมื่นกีบ นี่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะปิดประมาณหกโมงเย็น เรามีเวลาเที่ยวสองชั่วโมงเอง ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้า เดาเอา โหมันกว้างมากเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน คนไทยมาเที่ยวเยอะนะเนี่ย ค่าเข้าคนละห้าหมื่นห้าพันกีบ ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยหมื่นละสิบห้าบาทสามสิบหกสิบ เจ็ดสิบห้าบาทประมาณนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเงียบหน่อย ผมจะเที่ยวคนเดียวไหมเนี่ย แต่รู้สึกว่าเขามีรถกอล์ฟด้วยนะ ผมจะต้องนั่งรถกอล์ฟแล้วแหละ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วเหลือเวลาสองชั่วโมง ตรงนี้เป็นทางเข้านะเดี๋ยวเราต้องมาซื้อตั๋วก่อน ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
อ่าห้าสิบห้าพัน
ห้าสิบห้าพันมีน้ำขายไหม
มีตรงนั้น
ต้องอ๋อตรงนู้นใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ซื้อตัวก่อน
แป๊บ
กี่คนครับ
คนเดียวครับ ห้าสิบห้าพันนะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพัน
แปดสิบบาท
นี่เท่าไหร่เนี่ยอ๋อนี่มันสองหมื่น
สองหมื่น
ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันถูกต้องนะ
อันนี้แสนหนึ่งแล้ว
เออ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
หรือว่าจะแลกไปซื้อน้ำเหรอ
อ่า
เดี๋ยวผมทอนให้
โอเคได้ได้ขอบคุณมากห้าหมื่นห้าพันกีบ เขาปิดเขาปิดตอนไหน
หกโมงครับต้องลงมาก่อนหกโมง
หกโมงนะ
มีรถจะมีรถไปส่ง
อ๋อ อ๋อต้องนั่งรถใช่ไหม ถ้าเดินนี่คงจะมันไกลใช่ไหม
ไก่
โอเคได้ได้ขอบคุณมาก
โลกว่า ไปซื้อน้ำแล้วก็ค่อยขึ้นรถ
ได้ได้โอเคขอบคุณครับ ผมต้องไปซื้อน้ำก่อนเพราะว่าตอนนี้มันหิวน้ำมากเลย เดี๋ยวผมจะนั่งรถกอล์ฟไปนะครับ ก็มีรถกอล์ฟบริการ ร้อนร้อนมากขับรถมาเมื่อกี้ ซื้อน้ำมาวิตามินซีสองหมื่นกีบ ประมาณสามสิบบาทนะครับ ถ้าซื้อเซเว่นบ้านเราก็ยี่สิบบาท โอเค แพงกว่าบ้างนิดหน่อย อ๋อผมจะมีเวลาอีกสองชั่วโมงนะในการเที่ยว ปราสาทหินวัดพูวันนี้นะครับ จุดก๊อตบี้คืออะไรวะ checkpoint ลาวต่างประเทศอ๋อเขามีแบ่งส่วน โอเคครับ นี่นะ อ้าวทำไมไม่ตูดตุดอ๋อโอเค โอเคขอบคุณครับ อะไรนะ อ๋อตั๋วต้องเก็บใช่ไหม โอ้นี่เขามาครบรอบแล้ว เราจะนั่งรถกอล์ฟไป
ให้หาพี่สอบ
ผมผมเพิ่งมาครับ ฮะ อ๋อมี นี่เพิ่งมาด้วยใช่ไหม
แม่น
อ๋อโอเค แล้วเขาต้องจ่ายเงินไหมค่ารถ
บ่บ่ได้จ่าย
อ๋อไม่จ่ายเหรออ๋อ อ๋อขึ้นเลยขึ้นเลยเชิญครับ
วะ
อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs> โอเค อ้าวเราไปกันสามคนเหรอ <laughs> อ๋อรถเขามีวิ่งตลอดเลยนะรถเขามีวิ่งตลอดเลย <laughs> เราไปกันสามคนนะครับทริปนี้ <laughs> ว้าว นี่มันกว้างมากเลยนะเนี่ย อืมรถกอล์ฟบริการฟรี พูดถึงก็ไม่แพงนะครับอืม ไม่แพงไม่แพงคนละประมาณเท่าไหร่เอง ห้าหมื่นห้าพันกีบ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นบ้านเรือนรอบๆนี้เป็นบ้านเรือนคนอยู่อาศัยหมดเลยนะ นั่นไงยังเห็นบ้านอยู่เลยเนี่ยผมเข้าใจว่าอยู่ในป่านะไม่ได้อยู่ในป่าเลย ตรงนี้ยังเป็นวัดอยู่เลย วัดของหมู่บ้าน อยู่ ปราสาทหินนี่จะอยู่ เชิงเขานะครับอยู่เชิงเขาไม่ได้อยู่บนเขา อุ้ย ไม่แพงเลยนี่ผมเข้าใจว่าแพงจังเลย โอ้ ก้อนหินเป็นแท่งๆเลยนะเนี่ยอืม อ๋อเขาจะจอดให้เราเดินหรือยังไง อ๋อ
ขอบใจ
อ๋อ นี่นี่เราลงเลยใช่ไหม
แม่นยัง
แล้วแล้วเรากลับมาขึ้นรถตรงนี้อีกเหรออ๋อขึ้นไปตรงนู้นแล้วกลับมาขึ้นตรงนี้โอเคโอเคโอเค อ๋อ เขามีขายดอกไม้ด้วย สวัสดีครับ <laughs> อ๋อเราต้องเดินไปนะ ประมาณทักสามร้อยเมตรนะที่เห็นอยู่ แต่ดูนะจริงๆเนี่ยหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยหมู่บ้านอยู่ติดๆกันเลยนะ บ้านเรือนอยู่อาศัยอยู่ติดกันเลย อาอาคารนี้เขากำลัง ซ่อมแซมอยู่นะครับ อาคารนู้น นี่ผมมาในฝนหยุดพอดีเลยนะโชคดีมากเลยนี่ที่เรารอฝนเมื่อกี้ เดินไปอีกไกลไหม
ไก่ได้สั่นได้
ที่เป็นหลังคานั้นด้วยเหรอ
แม่นแหละแม่นแหละ
โอ้
มันสั่นแต่ว่ามันก็
อ๋อนู่นคนอยู่ข้างบนนะ
แม่นแหละแม่นแหละ
อ๋อนี่เราก็เดินขึ้นไปหมดเลยใช่ไหมอืมเข้าใจนะ อ๋อนี่ก้อนหินเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นทาง นี่ตอนนี้เราเดินขึ้นมานิดนึงนะครับ ทางถือว่าไม่ชันนะ แต่ว่าเรากำลังจะเดินขึ้นบันได ชันนิดหน่อย นี่มีเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขึ้นมาสิ
อ๋อ
ขึ้นไปอยู่เดี๋ยวไปหา
อ๋อมีมีมีเท่านี้ใช่ไหมครับ
สุดไปเถอะ
อ๋อขึ้นไปตรงนู้นเลยนะ
เดี๋ยว
โอเค
สุดอยู่เถอะ
สุดตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนั้นใช่ไหม
เดี๋ยว บนหนังเทียงเลย
โอเคโอเค โอ้ข้างบนเขามีขายน้ำด้วย เขามีร้านขายน้ำด้วยนะ อ๋อเดินทางนี้ โอเคเราเข้าใจแล้ว ดูวิวข้างล่างดูวิวข้างล่าง เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนะ ทางขึ้นก็มีชันบ้างนะครับ มีเหงื่อออกนะนิดๆหน่อยๆแต่ก็โอเค ยังมีขึ้นอีกนะเนี่ยโอ้ตรงนี้ชันมากเลย เป็นบันไดนะครับตรงนี้เป็นบันได โอเคเราจะขึ้นบันไดไป โอ้โหตรงนี้ชันตรงนี้ชัน นี่เป็นบันไดหินเนาะ เป็นบันไดหินเป็นก้อนๆเลย ที่เขาต่อกันมา เป็นแท่งๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ เราขึ้นมาถึงจุดสุดแล้วเนี่ย น่าจะเป็นจุดสุด มีพระพุทธรูปด้วยนะ เหนื่อยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูด้านข้างแป๊บนึง ดูวิวด้านข้างก่อน พักก่อน พักก่อน เหนื่อยเหมือนกัน ดูวิวข้างล่างดูวิวข้างล่างโอ้โห แจ่มเลยนะนี่ มีปราสาทอยู่สองจุดนะครับสรุป แล้วก็มีสระน้ำสองสระ ดูข้างล่างนี่มองไม่เห็นเลย ดูสภาพแวดล้อม ติดกับภูเขาเลย ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะ น่าจะมีน้ำตกใกล้ๆ นี่คือปราสาทหินวัดภูนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู ไหนดูที่น้ำตกอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยเสียวว่ะตรงนี้สูงนะเนี่ย โอ้ โน่นไงน้ำตก แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ หลังฝน โชคดีจริงๆที่เรามาฝนหยุด นึกว่าจะไม่ได้มาซะแล้วนะเนี่ย ขอพักแป๊บก่อน ขอพักดื่มน้ำแป๊บก่อน โอเค อึ๊บโอเค ได้เหงื่อได้เหงื่อ นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคหายเหนื่อยแล้วไป เข้าไปดูปราสาทหินวัดภูกัน เขามีปล่อยนกด้วยนะ มีปล่อยนกแล้วก็มีน้ำขายด้วยนะบนนี้ มีธูปเทียน เครื่องบูชานะครับ เดี๋ยวขอดูรอบๆนอกๆก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เก่าแก่มากเลยนะเนี่ย ไม่ใหญ่มากนะ นี่เป็นเสาหินเขาแกะสลักทั้งแท่งเลยนะครับเนี่ยเขาแกะสลักทั้งแท่งนะไม่ได้มาต่อกัน ส่วนนี้เป็นก้อนหินที่เขามาต่อกัน เป็นก้อนๆแล้วก็แกะสลัก น่าจะเป็นเทวสถานนะครับ คิดว่าไม่ใช่ที่อยู่อาศัย อ๋อนี่ไง มีบัวด้วยนะครับ แถวนี้เขาเรียกบัวไหมไม่รู้ คล้ายๆบัว <laughs> นี่ด้านหลังที่ทรุดโทรม ไม่ใหญ่มากนะครับปราสาทหินวัด พูเนี่ยไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอ้แต่จะรู้สึกว่าจะทรุดนะ จะทรุดแล้วก็เขาทำหลังคา ปิดไว้ข้างบน ยังไม่ซ่อมแซม แต่ปิดกันน้ำกันฝนเอาไว้ มีประตูซ้ายขวานะ ประตูซ้ายขวา แต่เดี๋ยวเราเข้าด้านหน้าดีกว่า เราเข้าไปดูข้างหน้า อ๋อ นี่มีประตูด้านข้างเลยนะ เข้าประตูด้านข้างก็ได้ หยดฝนกำลังตกอยู่เลย อืม ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ อุ้ย ปุ๊บ ใกล้ๆปราสาทวัดหินภูนะ ข้างบนนะเนี่ย มีคล้ายๆ โรงธรรมนะ คล้ายๆศาลาการเปรียญ ไม่มั่นใจว่ามีพระอยู่ไหมที่นี่ แล้วก็มีบ้านพักอยู่ โอ้ดูวิวดูวิวดูวิว ดูวิวเมือง เดี๋ยวเข้ามาอ่านตรงนี้หน่อย โอ้ผมอ่านไม่ได้นี่เป็นภาษาลาวลืมไป <laughs> ลืมเลยลืมเลย โอเคไม่เป็นไร เราดูไปก็แล้วกัน อ๋อผังของวัด ผังของวัดภูจำปาสัก ด้านข้างนะครับ พามาดูอยู่ด้านข้างข้างบนอีก ฝั่งหนึ่ง โอ้มีห้องน้ำด้วยนี่หว่า ตายเลย แต่ไม่มีคนใช้เลยนะท่าทาง เมื่อกี้เจอน้องๆฟิลิปปินส์นะครับตามหลังอยู่ เขาว่ามีรอยคล้ายๆกับก้อนหิน เขาเรียกรอยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องมาหากันดู เราต้องหาให้เจอ <laughs> บนนี้นะผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อ่า มันต้องอยู่บนนี้แหละ เอาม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 า เออเป็นรอยรูปอะไรอันนี้ผมยังไม่รู้เลยให้ตายเถอะ อ๋อ <laughs> เป็นลักษณะก้อนหินบุ๋มลงไปนะ ว้าวเราต้องหาให้เจออยู่ตรงไหน อืม ไหนวะ อันนั้นเนี่ย elephant elephant
The elephant.
อืม มีก้อนหินสลักรูปช้างด้วยนะบนนี้ ใกล้ๆกับปราสาทเนี่ยมีเสา มีอะไรแตกหักอยู่ น่าจะมีน่าจะมี โอ้มีเนี่ยเป็นสถานที่ก่อสร้างทั้งนั้นเลย หินที่เราตามหา โอ้ ลักษณะตามรูปที่น้องเขาตามหาอยู่
Hindi, crocodile lang nakita.
แต่เป็นหินแกะสลักเหมือนกันนะเนี่ยแกะเข้าไป
Crocodile.
อ่า นี่เลข อ๋อลักษณะเป็นรูปคนนะลักษณะเป็นรูปคน ใช่ อ๋อ you take photo
Ah, yeah.
<laughs> นะเนี่ย มาถึง แล้ว เนี่ย
Ay, di ba na na One, two, three, eh.
โอเค อ่ะ
Okay, cap. <laughs>
โอ้
That's good.
โอเค โอเค
One more, one more.
Ikaw naman.
Oh, sige.
โอ้
<laughs>
beauty beauty beautiful
Okay. Uh, video, uh,
โอเค อ่า
photo, photo,
no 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 เอาวิดีโอวิดีโอ
phone. Okay, one.
Video, video.
Wait, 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 wait.
โอเคอ่ะรอบของผมแล้วเนี่ย
One, two, three, and
รอบของผมแล้ว เออนี่ถ้าไม่ได้เจอน้องนี่ผมแย่มากเลยนะเนี่ย คงจะไม่ได้ถ่ายอันนี้แน่เลยโอ้โหตายเถอะ โอ้โห ใครเป็นคนช่างคิดวะเนี่ย <laughs> อ๋อ อึ๊บ
Good.
โอเค วู้ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดโอเค thank you thank you <laughs> โอ้โห
Good, good.
<laughs> โอ้ อืม ขอบคุณน้องเขามากเลยนี่ถ้าไม่ได้เจอน้องเขาเนี่ยผมแย่เลยเนี่ย คงจะไม่เจอมุมนี้ <laughs> สนุกดีสนุกดีครับ สนุกดีมากเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อข้างล่างแล้วกันนะครับตอนขาลง ว่าตอนขาขึ้นเนี่ยมันย้อนแสง <laughs> น้องเขามาจากฟิลิปปินส์เลยนะเนี่ย สุดยอดจริงๆ เราต้องเดินลงนั่นแหละ เราจะกลับแล้ว เดี๋ยวไปถ่าย ข้างใน ปราสาทข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้แพะเต็มเลยนะเนี่ยกินหญ้า เดี๋ยวคืนนี้ผมกลับไปนอนปากเซอีกคืนหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะต้องกลับ อ๋อเวลาเขาอธิษฐานนี่เขาต้องรู้ด้วยนะเนี่ย
เมียเออปุ๊บเจียวเพราะว่าปุ๊บเจียวโตบ่เฮ้ย
ผมรู้นะ
โอ้ยพงมันจะได้เมื่อแล้วแน่นี่ เออของเราเมื่อแล้วแน่เราบอกอยู่มื้อนะเออไอ้
จะลงถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นปราสาทขาเข้าเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินลงมาแล้วลงมาข้างล่างแล้ว ไม่รู้เขายังเปิดอยู่ไหมนะปราสาทนี้ เรายังมีเวลาอยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าที่เขาจะปิด แต่ตรงนี้เขาปิดไปแล้วนะห้ามเข้าเพราะว่าเขากำลังบูรณะใหม่อยู่ มีฝรั่งมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในสักนิดนึง นักท่องเที่ยวนี่เดินทางคนเดียวก็มีหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ข้อดีของการมาคนเดียว ตามใจแต่ตัวเองไม่ต้องตามใจใครครับ ต้องทะเลาะกับใคร อยากนั่งตรงไหนก็นั่ง อุ๊บอ๋ออยากพักตรงไหนก็พัก ว้าว โอ้ สวย นี่เป็นก้อนหินหมดเลยนะ สลักแล้วก็มาต่อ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  เขาใช้ปูนไหมเนี่ย เหมือนไม่ใช้ปูนเลยนะแต่ว่า ใครแนะนำบอกหน่อยเลยว่าเขาใช้ปูนไหมในการประสานกันเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆว้าว อ๋อเป็นห้องโถงเลยนะ ตรงนี้เป็นลักษณะเป็นหน้าต่าง อาคารนี้เป็นห้องโถงเลยนะครับยาวเฟื้อยยาวห้องเดียวเลย อ๋อมีข้างหลังด้วย เดี๋ยวเข้ามาดูข้างหลังนิดนึง มันเป็นอาคารอะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวจะไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ดูสิอ๋อไม่ใช่จบแล้วเฮ้ยอ๋อ โอ้ อ๋อ ตรงกลางจะโล่ง ตรงนี้เป็นหลังคาคือเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะเป็นสี่เหลี่ยมเข้าใจแล้วเป็นห้องโถงหมดเลยอะ หลังคาศูนย์หมดแล้ว เหลือแต่โครงสร้างนะเป็นห้องโถงหมดเลย เข้าใจแล้ว อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นสี่เหลี่ยม <coughs> โอเคจบทริปเที่ยวปราสาทหินวัดพูวันนี้ ที่ตรงนี้ก็แล้วกัน สบายดี จำปาสัก ประเทศลาวนะครับ ค่อยเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ